ค่ะสำหรับกลุ่มอาการของโรคมือเท้าปากนะคะ เด็กก็มักจะมาด้วยอาการลักษณะของไข้สูงนะคะ แล้วก็จะพบว่ามีผื่นบริเวณที่ฝ่ามือฝ่าเท้านะแล้วก็มีลักษณะเรื่องของตุ่มหรือแผลในปาก บางรายอาจจะพบว่ามีผื่นที่บริเวณขาลำตัวหรือว่าก้นร่วมด้วยนะคะ ซึ่งจะพบมากนะคะในเด็กที่อายุ หก เดือนถึง ห้า ปีนะคะ โดยอาการมักจะหายเองได้อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสิบ วันนะคะ ซึ่งโรคนี้นะคะสามารถติดต่อกันได้ทางการไอจามหรือว่าจากอุจจาระของผู้ที่มีการติดเชื้อนะคะ โดยจะมีระยะการฟักตัวเนี่ยโดยประมาณ สามถึงหก วันก่อนมีอาการ ซึ่งในโรคนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กมีการติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่เด็กก็มักจะรับประทานอาหารไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่ามีแผลในปากทำให้เขารู้สึกว่ามีอาการเจ็บปากมากนะคะ โดยจะนำมาด้วยภาวะเรื่องของการขาดน้ำ โดยบางรายเนี่ยอาจจะมีเรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงตามมาได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กที่อายุน้อยกว่า ห้า ขวบ เช่นการเกิดเรื่องของสมองอักเสบ เยื่อหุ้มสมองอักเสบ ปอดติดเชื้อรุนแรง ซึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องสังเกตอาการของลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องมีอาการไข้สูงซึม ทานไม่ได้ หรือมีเดินเซ ชักเกร็ง หรือกระตุกนี้นะคะ ผู้ปกครองก็ควรจะรีบพาน้องมาพบแพทย์ทันทีค่ะ